เรื่องจริงเปิดใจ
สนับสนุนรายการโดย เจนิฟู้ด
รายการเรื่องจริงเปิดใจในครั้งนี้พาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับผู้ร่วมแชร์ประสบการณ์สุขภาพของเราค่ะ ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าเรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจ เหตุเกิดจากพฤติกรรมของตนเองค่ะ แต่ก่อนจะทราบเรื่องราวนั้นเราไปทำความรู้จักกับผู้ร่วมแชร์ประสบการณ์ของเราในเบื้องต้นกันก่อนเลยค่ะ
วิยดายิ้มอิ่มชื่อเล่นชื่อเมาส์
ค่ะชื่อเล่น อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ห้าสิบหกจ้ะ
เห็นบอกว่าอุปนิสัยส่วนตัวในเรื่องการรับประทาน เป็นคนทานรสจัดเหรอคะ
จ้ะทานเค็มจัดเผ็ดจัด
เค็มจัดเผ็ดจัด
เปรี้ยวจัด
เปรี้ยวจัดไหม
ก็เป็นบางครั้งค่ะ
ก่อนหน้านี้ก่อนจะไม่สบายนะคะ อาการที่เราทานอาหารรสจัดๆมันส่งผลอะไรกับเราบ้างไหมคะ
ทำให้เราแสบร้อนในท้อง
แต่ก็โอเคอร่อย
ก็โอเคกินไปเรื่อย
กินไปเรื่อยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อร่อยใช่ไหมช่วงนั้นเรากินไปเรื่อยแล้วเราคิดไหมว่าเออมันอาจจะส่งผลอะไรกับเราหรือเปล่าในอนาคต
อร่อยอร่อยมาก ตอนแรกไม่ได้คิดแล้วก็
ค่ะ
ทานไปตามใจปากอ่ะ
เพราะว่าก็แค่ร้อนๆท้องแต่เดี๋ยวมันก็หายใช่ไหมคะไม่ได้มีอาการผิดปกติอะไรนอกเหนือจากนั้น
ใช่ ใช่ ไม่ไม่ไม่เป็นอะไรค่ะ
นั่นเป็นอาการเบื้องต้นที่คุณเมาส์บอกกับเราค่ะ คุณเมาส์เองเป็นคนที่รับประทานอาหารรสจัดมาก ซึ่งพฤติกรรมการรับประทานที่คุณเมาส์บอกกับเราว่าค่อนข้างประมาทนี้เอง เป็นจุดเริ่มต้นของโรคค่ะ แต่ก่อนหน้านี้คุณเมาส์ก็มีปัญหาเรื่องของสุขภาพอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆ แต่จะเป็นอะไรและเกี่ยวกับพฤติกรรมการรับประทานหรือไม่ไปชมกันเลยค่ะ
เป็นโรคกระเพาะมาก่อนกระเพาะอักเสบ
หลายอย่าง กระเพาะอักเสบ คุณหมอบอกว่าเป็นเพราะอะไรคะ
ทานรสจัด
อืม ตอนนั้นคุณหมอรักรักษาเราด้วยวิธีไหนคะ
ส่องกล้อง
ส่องกล้องแล้วก็ตรวจดู
ค่ะเป็นแผลจ้ะ
พบว่าอักเสบเป็นแผลแล้วคุณหมอให้ทานยาหรือต้องผ่าตัดหรืออะไรคะ
ทานยา
นานไหมคะรับยา
ก็ก็นานจ้ะพอทานเข้าไปมันปวดหัวนะมันบีบหัวทิ่มหัวตามนอนต้องนอนทำอะไรไม่ได้อย่างเงี้ยเวียนหัวลุกไม่ขึ้นเลยมันบีบประสาทเรา
อืม อืม ค่ะ แล้วมีอาการอะไรตามมาอีกคะ
แล้วก็มามานิ้วล็อกอีก
นิ้วล็อก เป็นเพราะอะไรคะนิ้วล็อก
เป็นเพราะแบบเลี้ยงหลานหรือเปล่าอุ้มหลานแล้วกำทำงานไปด้วยอะไรเงี้ยนิ้วล็อก
ล็อกนี่ลักษณะเป็นยังไงคะ
นิ้วแข็งกระดิกไม่ได้เลยค่ะมือ
ยืดได้ไหม
ยืดออกได้แต่เวลาจะกำมันกำไม่ค่อยอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้วก็เห็นบอกมีลำไส้อักเสบเหรอคะ
ลำไส้อักเสบ
ลำไส้อักเสบนี่เกิดจากอะไรคะ
ทานเผ็ด
ลำไส้อักเสบนี่ปวดท้องหนักกว่ากระเพาะไหมคะ
หนักกว่านอนไม่ได้เลยกลางคืนมันร้อนในท้อง
เป็นปวดยังไงเอ่ย ค่ะ
มันร้อนเหมือนที่เราโดนน้ำร้อนลวกเงี้ย
อืม
วับวับวับ
เป็นครั้งแรกเราตกใจไหมคะ มันยังไงเอ่ย
ก็ตกใจว่ามันนอนไม่ได้เลยมันร้อน
อืม
ข้างใน
ไปหาหมอเลยไหมคะ ตื่นเช้ามา
ก็ไปหาจ้ะ
ไปหาคุณหมอเลย คุณหมอตรวจว่า
คุณหมอตรวจตอนแรกก็ให้ยาทานก่อนเดือนละหนละหนไม่ไม่ดีขึ้นคุณหมอก็เลยให้ส่องกล้อง
ค่ะ
ส่องกล้องก็พบว่าเป็นแผลข้างใน
ลำไส้อีกทีหนึ่ง
จ้ะ คุณหมอบอกว่าให้เลี่ยงพฤติกรรมในการกิน
อืม
ก็ให้เลี่ยงไปแต่เราเลี่ยงไม่ได้อะมันก็ต้องอดอดทานไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็แสดงว่าตอนนี้ก็ยังทานเผ็ดอยู่เหรอคะ
ก็เป็นบางครั้ง
ขอหน่อยนึงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
จ้ะ
คุณเมาส์เคยเป็นโรคกระเพาะอาหารอักเสบ ซึ่งการรักษานั้นมีผลข้างเคียง คือมีอาการปวดหัว แถมยังมีอาการภายนอกร่างกายเกิดขึ้นอย่างนิ้วล็อก แต่อาการที่สร้างความกังวลที่สุดนั่นก็คืออาการลำไส้อักเสบ คุณเมาส์จึงมองหาทางเลือกอื่นๆเข้ามาดูแลตัวเองเพิ่มเติม ซึ่งเธอก็ได้รับคำแนะนำจากเพื่อนถึงศาสตร์ของเอนไซม์บำบัด ศาสตร์ธรรมชาติที่ปลอดภัย เมื่อเธอศึกษาอย่างถี่ถ้วนแล้ว เธอจึงไว้ใจให้ศาสตร์ของเอนไซม์บำบัดเข้ามาดูแลตัวเธอค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาฟังผลลัพธ์จากคุณเมาส์นะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง หลังจากที่เธอตัดสินใจใช้ศาสตร์นี้เข้ามาดูแลตนเอง
เรื่องจริงเปิดใจ
ขอบคุณเจนิฟูดค่ะ
ขอบคุณเจนิฟูดครับ
ขอบคุณเจนิฟูดค่ะ
ขอบคุณสำหรับทุกๆคำขอบคุณที่มอบให้กับเจนิฟูดเราจะขอมอบแต่สิ่งดีๆตอบแทนให้กับทุกท่านตลอดไป
เรื่องจริงเปิดใจ
สนับสนุนรายการโดย เจนิฟู้ด
เรามาชมพร้อมๆกันนะคะ ว่าหลังจากที่คุณเมาส์ตัดสินใจเลือกใช้ศาสตร์ของเอนไซม์บำบัดเข้ามาดูแลตัวเอง คุณเมาส์จะมีอาการเป็นอย่างไรบ้าง
แล้วไปเจอเพื่อนเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เพื่อนชื่อคุณน้องอะ เล่าให้เขาฟังเขาก็แนะให้กิน เอนไซม์เขาเขากินมาแล้วเขาบอกเขาดีก็
ค่ะ
ก็เอามากินดู
อืม
พอกินไป เริ่มสักสองสามวันเออรู้สึกว่าดีจริงๆนะ
ดียังไงอะคะ
ดีคือมันหายร้อนในท้องพอกินกินเผ็ดได้อะ
อืม
กินได้เป็นปกติแล้วไปทานข้าวก็กินเผ็ดเข้าไปรู้สึกว่าไม่ร้อนท้อง
อืม
คือว่าดีขึ้น
ค่ะ
ไม่กลับมาร้อนอีกอะค่ะ
อืมแล้วมันเกี่ยวกับระบบขับถ่ายด้วยไหมคะ
ระบบขับถ่ายก็ดีพอเช้าขึ้นเราตื่นขึ้นมาเราก็ถ่ายเป็นปกติทุกเช้าเป็นเวลา
ก่อนหน้านี้ตอนยังไม่เจอเอนไซม์นะคะระบบขับถ่ายเราเป็นยังไงคะ
มันก็จะถ่ายยากหน่อยอะจ้ะ
อืม
มันก็แบบไงอะมันก็ทรมานมันก็แน่น
แน่นไหม พอรักษาด้วยศาสตร์เอนไซม์บำบัดเข้าไปรู้สึกสุขภาพตัวเองเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างคะ
เปลี่ยนแปลงคือดีหน้าท้องมันก็ยุบลงอะค่ะ
อืม
จากเราคนแบบมีน้ำหนักเยอะมีแต่คนทักว่าทำไม ช่วงนี้ผอมลงไปหุ่นดีขึ้นเงี้ยค่ะเพราะเรามีอายุแล้ว
ค่ะ แต่ก่อนนี่ท้องใหญ่ขนาดไหนคะ
ท้องมันก็จะใหญ่อืดๆเงี้ย
อ๋อด้วยเหมือนความที่เราทานเยอะแล้วมันมันระบายไม่ออกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะมันก็เลยท้องใหญ่
ใช่ ใช่ค่ะ จ้ะ
แล้วตอนนี้ลดลง
ก็ลดลง
ค่ะ
หน้าท้องจะไม่ค่อยมี
ค่ะแล้วมีอย่างอื่นที่ดีขึ้นอีกไหมคะ
นิ้วก็กำได้มันเป็นปกติจากเมื่อก่อนเนี้ยกำอะไรไม่ค่อยได้เวลากินข้าวอ่ะช้อนจะหลุดจากมือไม่รู้ตัวเดี๋ยวนี้ก็กินข้าวมือช้อนก็กำได้ปกติไม่ชาเช้าขึ้นมามือจะกำไม่ค่อยเข้าจะปวด มือก็ดีขึ้นกำได้เป็นปกติไม่
สองมือเลยไหมคะ
สองมือค่ะ
อืม
ตอนนั้นจับรีโมททีวีกดก็ไม่ค่อยได้
อืม
โมโหบางทีเฟี้ยง <laughs> อยากจะเฟี้ยงมันทิ้งเงี้ย
ค่ะ มันก็ทำให้เราหงุดหงิดไปด้วยใช่ไหมคะ
หงุดหงิดใช่หงุดหงิดหงุดหงิดแล้วไปพานถึงคนในครอบครัวอะไรเงี้ย
อืม พาลยังไงคะ ช่วยเล่าบรรยากาศตอนนั้นให้เราฟัง
ก็คือแบบ ใช้เขาให้หยิบอะไรหน่อยอะไรคือมือเราหยิบไม่ถนัดอะไปไหนอะต้องใช้ให้เขาช่วยหยิบให้เขาก็จะหาว่าเราเหมือนเราคนขี้เกียจ แต่จริงๆเราเป็นแบบเราไม่รู้จะอธิบายเขาฟังไง
อืม อืม เรื่องกระเพาะอาหารดีขึ้นไหมคะ
ตอนนี้ดีแล้วค่ะก็
ปวดท้องก่อนกินหลังกินอะไรงี้ไหม
ไม่เป็นตอนนี้ดีขึ้นหลังจากที่มากินเอนไซม์ดีขึ้นมากเลย
ค่ะ ดีขึ้นมากเลย แล้วกับลำไส้ล่ะคะ
ลำไส้ก็ดีค่ะไม่เป็นอะไรไม่ปวดท้อง
แล้วตอนนี้เราลดการทานเผ็ดของเราลงบ้างไหมเอ่ย
แต่ก็ลดลงบ้าง
ตอนนี้คุณเมาก็กำลังพยายามปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการรับประทานให้ได้มากที่สุดค่ะ เธอขอบคุณศาสตร์การแพทย์ทางเลือกจากธรรมชาติอย่างเอนไซม์บำบัดค่ะ ตอนนี้คุณเมาส์กลายเป็นคนที่มีสุขภาพจิตดี สดชื่น สดใส เนื่องจากไม่ต้องกังวลเรื่องอาการปวดท้องอีกต่อไปค่ะ คุณเมาส์ยังได้ฝากกำลังใจและข้อคิดดีๆ ให้กับคุณผู้ชมที่อาจกำลังประสบเรื่องราวที่คล้ายกับเธออีกด้วยค่ะ
ให้คนที่ทานอาหารให้รู้จักเลือกรับประทานร่างกายมันจะได้แข็งแรงดี อย่ากินเผ็ดจัดรสจัดจะทำให้ร่างกายเสื่อมโทรมไว ก็อยากให้คนที่ เป็นเหมือนแบบที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ค่ะอย่างลำไส้ไม่ดี มือชาเท้าชาก็ก็ให้เลือก รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ สำหรับร่างกายจะได้ดีเพื่อร่างกายเราแล้วจะได้อยู่ดูแลลูกหลานนานๆค่ะเพราะตอนนี้เลี้ยงหลานอยู่ด้วยก็มีเรี่ยวมีแรงขึ้นหน่อยขาเขอเดินดีหน่อย
ตอนนี้ไม่หงุดหงิดแล้วไหมคะ
ไม่ไม่หงุดหงิดนะคะ
คะ
ก็ต่างจากเดิมคือเราไปไหนเราก็ไม่ต้องหาคนไปช่วยเราต้องคอยแบบว่าดูแลเราเองเงี้ยกลัวกระเป๋าตังค์จะหล่นหายอีกเพราะมันหลุดมือโดยไม่รู้ตัวมันชา ชีวิตก็เปลี่ยนไปก็ทำให้กระฉับกระเฉงกระชุ่มกระชวยด้วย
ดูจากสีหน้าแล้วเชื่อได้เลยค่ะว่าคุณเมาส์มีสุขภาพที่สดชื่นขึ้นจากเดิมอย่างมาก ทางรายการต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ และขอฝากถึงท่านผู้ชมให้ดูแลสุขภาพของตนเองให้ดี โดยเฉพาะเรื่องของการรับประทาน เพราะอาจส่งผลกับร่างกายได้ในระยะยาว ด้วยความเป็นห่วงจากรายการเรื่องจริงเปิดใจค่ะ
ขอบคุณเจนิฟูดค่ะ
ขอบคุณเจนิฟูดครับ
ขอบคุณเจนิฟูดค่ะ
ขอบคุณสำหรับทุกๆคำขอบคุณที่มอบให้กับเจนิฟู้ดเราจะขอมอบแต่สิ่งดีๆตอบแทนให้กับทุกท่านตลอดไป